เมื่อปีที่แล้ว รายการยุ้งข้าวพาเพลิน ได้เคยพาไปเปิดบ้านหลังเก่าของลูกไรอัล มาปีนี้ลูกไรอัลมีความฝันว่าอยากจะมีบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัว วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะ ตกแต่งเรียบร้อยเข้าอยู่แล้ว วันนี้รายการยุ้งข้าวพาเพลิน ก็เลยมาพาเปิดบ้านใหม่ จะเปิดทุกซอกทุกมุมของบ้าน มุมโปรด มุมสะสมต่างๆของลูกไรอัลให้ได้รับชมไปพร้อมๆกัน สามารถติดตามรับชมได้ที่ช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด เวลาหนึ่งทุ่มตรง วันนี้วันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดบ้านลูกไรอัลกาจบัณฑิตไปพร้อมๆกัน กระซิบว่าตั้งเวลาเผื่อล่วงหน้าเล็กน้อยนะคะ กันลืมค่ะ อย่าลืมนะคะ ทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ